สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 22 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวนำตารางนะคะสำหรับข่าวตามตารางวันนี้นะคะ ไม่ได้มีข่าวอะไรสำคัญเนาะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยช่วงประมาณ 3 ทุ่มนะคะ จะมีการประกาศ Customer Confidence นะคะ ก็คือความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนาะก็จะเป็นของฝั่งยุโรปนะคะ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยจะอยู่ตอนตี 1นะคะ ก็จะมีการขึ้นแถลงการนะคะของคุณพาเวลเนาะซึ่งอันนี้ตลาดจะจับตามองข่าวนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ก็มีสรุปมาให้ด้วยนะคะจาก Bank of Thailand นะคะก็ คร่าวๆเนาะถ้าใครอยากอ่านซอสนะคะก็เข้าไปที่เว็บ federalreserve.gov ได้เนาะเขาก็จะมีการร่างแถลงการวันนี้นะคะสำหรับ ข่าวโดยสรุปนะคะก็คือเว็บไซต์ธนาคารกลางสหรัฐเนาะหรือว่าเฟดเนี่ยเขาก็เผยร่างแถลงการของนายเจอโรมพาเวลนะคะว่าจะขึ้นให้แถลงการต่อคณะอนุกรรมการว่าด้วยวิกฤตการณ์โควิด -19 นะคะประจำสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐวันนี้นะคะถ้าตามเวลาของอเมริกาเนี่ยประมาณบ่าย 2 โมงเนาะแต่ถ้าตามเวลาไทยก็ตามตารางเลยนะคะคือตี 1วันนี้นะคะอย่าลืมนะคะน่าจะผันผวนมากๆนะคะซึ่งแถลงการเนี่ยก็จะเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจสหรัฐการใช้นโยบายทางด้านการเงินของเฟดรวมถึงการปล่อยเงินกู้ฉุกเฉินเพื่อรับมือกับวิกฤตโควิด -19 นะคะโดยคุณเจริญพาเวลเนี่ยก็ระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะคะยังคงฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องหลังจากถูกกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ขณะที่ตลาดแรงงานเนี่ยยังคงแข็งแกร่งนะคะแล้วก็กล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อด้วยนะคะบอกว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยพุ่งอย่างมีนัยสำคัญในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นแตะเป้าหมายของเฟดที่ระดับ 2% นะคะแต่จริงๆเฟดเขาต้องการค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2% นะคะ แต่ตอนนี้ก็มีคาดการณ์ว่าอาจจะเพิ่มขึ้นบางเดือนมากกว่า 2% นะคะแต่โดยเฉลี่ยนั้นน่าจะอยู่ประมาณ 2% เนาะแล้วก็หากภาวะไร้สมดุลเกี่ยวกับอุปทานได้รับการแก้ไขนะคะก็น่าจะทำให้ เงินเฟ้อเนี่ยลดลงได้เนาะแล้วเขาก็ยังแสดงความกังวลเกี่ยวกับการฟื้นตัวของทางเศรษฐกิจนะคะว่า ตอนนี้การฟื้นตัวของทางเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่เสมอภาคนะเพราะว่าคนที่มีรายได้ต่ำเนี่ยยังตกงานอยู่นะคะโดยเฉพาะคนผิวสีนะคะก็เป็นประชากรกลุ่มฮิสแปนิกนะคะฮิสแปนิกก็คือประชากรกลุ่มอเมริกันเชื้อสายสเปนแล้วก็เชื้อสายลาตินอเมริกานะคะแล้วก็คุณพาเวลยังพูดถึงตัวเลขการจ้างงานด้วยว่าจะดีดตัวขึ้นใน อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะซึ่งการประกาศพวก non-farm ของเดือนต่อๆไปต่อจากนี้ฮะเราก็ต้องโฟกัสขึ้นด้วยเนาะเพราะว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 ของที่อเมริกาเนี่ยเริ่มควบคุมได้นะคะก็จะทำให้ประชาชนเนี่ย กลับไปทำงานอีกครั้งนะคะก็น่าจะทำให้ตัวเลขการจ้างงานเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าแถลงการทั้งหมดเนี่ยที่เป็นร่างแถลงการเนี่ยเขายังไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับนโยบายการเงินของเฟดในปัจจุบันนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ระบุถึงความเป็นไปได้ที่เฟดเนี่ยจะเร่งถอนมาตรการสนับสนุนเศรษฐกิจนะคะหรือว่า QE เนาะว่า ทางเฟดเนี่ยเขาจะทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นคืนนี้เราต้องไปฟังด้วยนะคะว่าเขาจะจัดการเงินเฟ้อยังไงแล้วก็จะจัดการเกี่ยวกับ QE ยังไงนะมีแนวโน้มในอนาคตที่จะทำอะไรยังไงบ้างนะคะเพราะว่าข่าวนี้ค่อนข้างกระทบกับตลาดเนาะนอกจากไปแถลงการแล้วนะคะก็คุณโจไบเดนเนี่ยเขาก็จะเชิญไปพูดคุยในห้องทำงานของประธานาธิบดีด้วยนะคะก็นอกจากคุณเจอโรมพาเวลแล้วนะคะก็คุณจะมีคุณเจเน็ตเยลเลนนะคะก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะคะที่จะไปพูดคุยกันนะคะก็เวลาใกล้เคียงกันนะคะมิวคาดว่าเขาน่าจะแถลงการต่อสภาเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปประชุมต่อนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาตี 1นะคะข่าวนี้ต้องโฟกัสนะคะสำหรับใครเทรดคู่สกุลเงินที่ pair กับ US ดอลลาร์นะคะต้องระวังความผันผวนด้วยเนาะแล้วก็เมื่อวานนะคะที่มิววิเคราะห์ข่าวไว้นะคะวิเคราะห์กราฟนะคะก็คือ UCAD เนาะที่บอกว่าน่าจะพักตัวอยู่ที่ 1.23958 โดยประมาณนะคะถ้าใครอยาก buy ก็ให้เข้าตรงจุดนี้นะคะก็ปรากฏว่าเขาพักตัวเกินมาเนาะแต่ก็ยังถือว่า อยู่ในเขตพักตัวอยู่นะคะแล้วเมื่อวานเนี่ยแนะนำ SL ไว้ที่ low ของวันศุกร์นะคะก็ยังไม่ถึง SL นะคะแต่ถ้าสมมติเรามองว่าตรงนี้แถวๆนี้นะเป็น low เดี๋ยวลอง time frame 4ชั่วโมงเนาะ ประมาณโซนนี้นะคะเป็น low แล้วก็เราสมมุติว่าตรงนี้เป็น high นะคะแล้วก็ลองกาง Fibo ดูนะคะก็ยังถือว่าเขายังพักตัวได้อีกนะคะถ้าลงต่ออีกอาจจะลงมาถึง 61.8 นะคะที่ราคา 1.23089 ได้นะคะสำหรับใครที่ สวน sell ไปนะคะก็อาจจะถือลงมาต่อได้นะส่วนสำหรับใครที่ buy เข้าไปตรงจุดที่มิวแนะนำเมื่อวานนะคะถ้าอยากจะ SL ไปก่อนก็ cut ไปก่อนก็ได้เนาะแล้วก็ค่อยมาพิจารณาแถวๆ 1.231 เนี่ย ว่าจะเข้า buy เพิ่มหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นการแนะนำคร่าวๆสำหรับการเทรดวันนี้นะคะสำหรับข่าวอื่นๆแล้วก็การวิเคราะห์กราฟนะคะเดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
ขอบคุณคุณมิวด้วยครับ โอเคสำหรับฝั่งของผมนะครับ ก็จะมีข่าวนอกตารางนะครับ ข่าวนอกตารางซึ่งบ่งบอกถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอเมริกาได้อย่างดีเลยนะครับ ก็คือ American Airlines ครับ ประกาศยกเลิกเที่ยวบินนะหลายร้อยเที่ยวนะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากว่า demand นะในการใช้ demand ในการใช้เครื่องบินนะครับ ในการเดินทางเนี่ยพุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ พนักงานของสายการบินไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ ทั้งนี้นะครับ American Airlines นะครับ ประกาศยกเลิกเที่ยวบิน 106 เที่ยวนะครับ หลังจากที่ยกเลิกไปแล้ว 190 นะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีก 123 เที่ยวนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีประชาชนเข้ามาใช้บริการสายการบิน หรือว่าใช้บริการการเดินทางผ่าน สายการบินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ จนแต่ระดับเกือบเท่ากับนะเกือบเท่ากับก่อนการระบาดของ ไวรัสโคโรนานะครับไวรัสโคโรนาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยผู้โดยสารทางอากาศนะครับ พุ่งขึ้นมากกว่า 2.1 ล้านคนนะครับเมื่อวานนี้เป็นจำนวนมากสุดนับตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคมปี 2563 ก็คือปีที่แล้วตอนที่เริ่มมีโควิดระบาดนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข่าวที่น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับเศรษฐกิจของอเมริกานะเพราะว่าประชาชนเริ่มที่จะมั่นใจในการออกไปเดินทางแล้วนะครับ แล้วก็ ครับ
แสดงว่าภาคการบริการก็เริ่มฟื้นตัวแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันนี้นะครับ คือเดือนกรกฎาเนี่ยนิวยอร์กจะเริ่มเปิดเมืองแล้วนะครับ นะเปิดเมืองแบบเต็มรูปแบบโดยที่ไม่ต้องใส่แมสด้วยนะครับ อีกอันนึงอันนี้คุณเมียน่าจะเล่าไปแล้วนะครับ ในเรื่องของโจไบเดนเตรียมที่จะ ประชุมกับทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะทางด้านการเงินนะครับ ก็ที่จะพูดกันในตี 1ของวันนี้เนาะแล้วก็เตรียมรอดูครับนะเตรียมรอดูนะครับ มีข่าวแว่วๆเข้ามาครับว่า น่าจะมีการพูดคุยกันเรื่องลด QE แหละนะครับ แต่ว่าปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะปัจจัยหลาย ๆ อย่างยังไม่เอื้ออำนวยให้ทำนโยบายลด QE ลงนะครับ ต่อมานะครับเนื่องจากว่าอเมริกาเริ่มที่จะมีการพูดคุยถึงเรื่อง QE แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย ทาง Goldman Sachs ครับ คุณสเวนจารีสเตปนะฮะสเตนนะครับสเตนนะครับ ซึ่งเป็น Chief European Economist ครับหรือว่าเป็น ผู้เชี่ยวชาญนะด้านเศรษฐกิจของยุโรปนะครับของประจำ Goldman Sachs นะครับก็บอกออกมาบอกนะครับว่าECB นะครับน่า จะสามารถเริ่มต้นนะครับที่จะ ลดโปรแกรม PEPP นะ PEPP ก็คือเป็นโปรแกรมช่วยเป็น Emergency Purchase Pandemic นะครับที่เอาไว้ช่วยในกรณีที่เกิดโรคระบาดนะเกิดโควิดขึ้นนะครับเขาจะสามารถลดระดับเพดานในการเข้าไป ช่วยซื้อหรือว่าลดระดับเพดานการนำเงินเข้าไป ถมในโครงการนี้นะครับ ลงใน quarter ที่ 4 นี้นะครับ ก็คือ <coughs> ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ หลังจากที่อัดเงินเข้ามาเป็นระยะเวลานานก็คือเกือบเกือบ2ปีแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็เริ่มจะมีเงินเฟ้อเข้ามานะก็มีการวิเคราะห์กันนะครับว่า จากทาง Goldman Sachs นะครับว่า ทาง ECB เองนะครับ ก็น่าจะเริ่มที่จะทำการ tapering เหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นแค่การคาดเดานะครับ เรายังไม่สามารถใช้ข่าวตัวนี้ออกมาเป็นหนึ่งในสาเหตุของการ วิเคราะห์ได้นะครับ ต่อมาดูในเรื่องของกราฟกันดีกว่านะครับ เมื่อกี้คุณนิวบอกในเรื่องของ UCAD นะครับ UJ ขอเคลมผลงานนิดนึงนะครับ UJ ลงมาถึงแม้ว่าจะไม่ถึงตัว channel ข้างล่างนะครับ แต่ว่าเมื่อวานก็ เป็นจุดกดออเดอร์ที่ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ไม่ลงมาไม่ถึง stop loss ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ราคาก็กลับขึ้นไป วันนี้น่าจะสามารถขึ้นไปต่อได้นะครับ ใครที่ ยังไม่มีออเดอร์นะครับใครยังไม่มีออเดอร์ แนะนำนะ มันมีอยู่หนึ่งตัวครับที่เมื่อวานไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ครับ ก็คือทองคำครับ ทองคำเป็นการพักตัวนะครับ แล้วก็เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ คิดว่านะครับ ผมคิดว่านะทองคำช่วงเช้านะครับ จะสามารถไต่ระดับขึ้นไปได้นะครับ ให้สังเกตนะครับ แนวราคานี้ครับ 1796 นะครับ 1796 หรือว่าอีกประมาณ 10 เหรียญนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าหากว่าราคาขึ้นมาตรงถึงตรงนี้ได้นะครับ ให้แนะนำนะให้ดัก short sell ลงมานะครับ ให้ดัก short sell ลงมา แล้วก็ TP อาจจะเป็นตำแหน่ง low เดิมก็ได้นะครับ ตำแหน่ง low เดิมคือตรงนี้ครับ 1764 นะครับ ระหว่างนี้นะครับให้ ดูอยู่เฉยๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปจริงนะ มันแค่ประมาณ 10 เหรียญเองนะครับ ถ้าหากว่าราคามันจะขึ้นไปต่อนะ เราค่อย follow ทีหลังนะครับ จุดสังเกตนะ จุดสังเกตที่เราจะตัดสินใจ buy หรือ sell คือ 1,796 ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าไป take action นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ high performance มากเมื่อวานนะครับ นอกจากตัวอื่นนะครับ คือปอนด์ครับ ปอนด์นี่คือ high performance มากนะครับ rebound แรงกว่าเพื่อนนะครับ rebound ขึ้นมาราวๆ140 140 pip เลยนะครับ ตัวอื่นเนี่ย rebound มาน้อยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NU AU GU A พวกนี้นะครับ เนี่ยแม้กระทั่งยูโรที่ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นตัวที่ rebound ต่ำนะครับ แต่ว่าปอนด์เป็นตัวที่ rebound สูงสูงมากสูงที่สุดเลยนะครับ140 pip เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าวันนี้เรายังจะคงคอนเซปต์เดิมคือ เป็นtrend follow นะครับ ก็คือราคาน่าจะสามารถลงมาต่อได้ ตัวที่ rebound ขึ้นมาแรงๆแบบนี้นะครับ อย่างตัวปอนด์เนี่ย จะ มีโอกาสนะครับหรือว่ามีพื้นที่ในการวิ่งเยอะกว่าตัวอื่นนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปอนด์นะครับดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วปอนด์ต้องการที่จะ ลงทำตัวเองให้เป็นเทรนขาลงเป็น downtrend ที่มันสมบูรณ์นะครับจำเป็นที่ต้อง break low ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้า แปลว่าระยะเวลาระยะทาง นะครับ ระยะทางที่มันต้องวิ่งนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็น100 pip เลยนะครับ ซึ่งมากกว่าคู่สกุลเงินหลักตัวอื่นนะครับ ที่วิ่งกันแค่60 50 60 ก็สามารถทะลุ low ได้นะครับ เพราะนั้น ก็จะเป็นปอนด์ครับที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวที่น่าสนใจที่สุดเลยคือจะเป็น ทองนะครับทองคำนะให้ดัก short นะ เพราะว่าตอนนี้สัญญาณณตอนนี้เมื่อวานจนถึงตอนนี้ครับ ยังเป็น sideway up อยู่นะครับ ถ้าดูลักษณะนี้แล้วยังสามารถ เคลื่อนที่ขึ้นได้นะครับ แล้วก็จุดสนใจคือ1,700 1,796 ครับ ก็สำหรับการสรุปข่าวนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับจาก ATFX ครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ